สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาหาของกระป๋อมนะครับ ด้วย ไม้บ่วงครับกับหนังสติ๊ก
อาทิตย์ก็ไม่บ่วง
ครับ
ไม่บ่วงนี่เป็นไม้หยัง
นี่เป็นไม้ไผ่ครับธรรมดานี่ครับสั้นๆครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวลงคาถาอาคมบ่
บัวครับ
บ่บ่โอ้ยลงแหน่
เลยเลย เพื่อนดุงนะครับ นี่ว่างวันนี้ยังเฮ็ดเนาะตะกล้องเนาะ
แม่นครับผม สองคนมันว่ามื้อนี้นะ
ครับ
นั่นเนาะ
วันนี้เดี๋ยว
ไปครับพี่น้อง
งานเดือนนี้
นี่ละสองคนกับรถมอไซค์น่ะ ไป
งานเดือน
ไปพี่น้องไป ความครับ ตั้งไหนไอ้มาท่านอยู่บ่
ตรงไปตรงไปไอ้ตรง
ไปแล้วเหรอ
ตรงไปไม่ไปตักกะเลียวนี่ก็ได้
เออมันมันจับกล้องบ่ดีเหรอทั้งนั้นน่ะ จากให้มันยกขึ้นจังซี่เนี่ยเออเห็นวิวบางทีก็หันซ้ายบางทีก็เออมาจังซี่ไปแน่เออ ไปเกาะอยู่จังซั่น
ไอ้ไอ้ไอ้ตัดออกเอาบ่
อืม ก็คุยเอาซั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นตัวพ่อแล้วครับตัวนึงพ่อแล้วครับโอ้ย พ่อแล้ว
เด็กน้อยคือตาดีแต่ว่า
พ่อแล้วตัวนึงแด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 งเนี่ยนั่นนะครับแดงนะครับที่ต้นนั่นนะครับ ต้นครับผมมีว่าเขาไปคล้องนะครับ ไปคล้องครับนี่ครับ นี่ครับ
ไป เสียนไปละแค่ ว่าแค่ นี่แค่แน่นอน ไอ้เคยมาของกันแล้วอยู่เนี่ยขึ้นแล้วไอ้พี่พี่ พี่ทั้งพี่ หัวแดงจึงหึงหันบ่ได้ดอกไอ้มันเบี้ยนเบี้ยนเบี้ยนไปทางพุ่นแล้ว แค่ตัวนี้เคยมาเอาแล้วมันแค่ จังหวะนี้เสียนไอ้ครับ ว่ายังไงครับเสียนไอ้ ไปแล้วบ่ได้
เป็นน้ำก็ได้ด้วยครับ
ไม่ขึ้นน้ำเลยหมดเลยนะ
ว่า บ่บ่บ่อยเลยดีด้วยครับ
จังยังบ่มันไม่ก็ได้
จังจังมาบังไว้ก็ได้ครับ
อืม
เออเขาลืมไปว่าเขามียางสติกอยู่
ยิงบ่ได้เงียนคน ตัวแรกพลาดไป ไม่ใช่ปัญหา ไปครับพี่น้อง ไปตั้งกันสองคนมาเนี่ย
ครับ
ผลัดเปลี่ยนวิธีการถือกล้องมัน
ครับ ครับ ตอนแรกว่ามันบ่แม่นนะครับว่ามันสูงนั่นครับ นะครับ อ่าทำไมครับ ตอนแรกเห็นแล้วครับแต่ว่าเห็นประมาณครับ
มันก็ไปตัว
อู้นี่นี่ครับตัวนึงตัวนึงครับตัวนึงเออตัวแรกแห่งมันครับ เห็นแล้วครับตัวที่สองเลยนะครับ
ให้มันได้
ตรงนี้ครับได้แน่นอนนะครับ
บ่วงบ่วงเฮ็ดบ่วงให้กันเฮ็ดบ่วงให้กัน
ก็ต้องหาแต่เห็ดครับ ของเลยครับ
เดี๋ยวว่าสัดสะบัดจักหน่อยเออให้บ้องมันกูอยู่โอเค ว้าวมันเฉย ตัวน้อยจะมันจะจะ
ตั้มหำดิเปิดเลย
สมา สมาเฟิด มันหมานครับมันหมาน
แต่ว่ากับว่าเป็นนักแล้วครับพอดีฝัก ฝักล้อมกันไปมันก็ แบบดอก
อ่ะใช่นี่นี่ครับตัวแรกครับโอ้ยเฮีย
แรงแห้งมาครับ
แรงแห่งมันตัวแรกแห่งมัน
ไป
มัดไว้มัดไว้ตัวแดงแห่งมัน
มันนี่กาว่าเชียวเต็มถุงแยงเลยครับ
ฮะ ไอ้ไฟเอาจะบักกล้าพุ่นแล้วจะไฟเห็นบักแดงก่อน
ครับ
เอาเต็มถุงยังเลยบอกฮะน่ะ
ครับ
จะบ่ได้หาที่เป็นเดือนพุ่นไป
บ่ดอกมือเดียวนี่ละ
มือเดียวน่ะติ ไปต่อโกโกโก
โกโกวากิมิ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนมือกล้องไหมบัดนี้
นี่ครับ
ไปต่อ
กล่องกับดิสั้นนึงนะครับตกหลุมครับ
เกียร์เกียร์มีธุระ
เกียร์ไปดังเกียร์ติด
เกียร์ เกียร์เกียร์บ่ว่าง
อ๋อเกียร์ว่า
มาหาเลยวะ
<laughs>
นี่เห็นไหม
โอ้ย
ไฟมันไง
ไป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 เลยครับ เห็นป่ะครับข้างนี้ก็ไหลเลยครับ
หลาย โอ้ยทางไปทางไป ทางผมก็เลี้ยวไปเห็นอยู่มั้ง เกิดมาเพื่อ
ทางนี้มันลัดไปไหนครับ
มันก็เก่งอะไรอ่ะมันแจงอะไร
ไปน้นไปเคียงได้ป่ะครับ
อะไรหมดแล้ว
ไปเลยล่ะครับ
ไม่ยากตรงนี้
เขาไม่ได้ยางครับ เอานะครับวันนี้ไปเดินทางไกลนะครับวันนี้เดินทางไกลอีหลีนะครับ
ทางไกล
ครับ บ้านใจครับเพราะว่าบ้านเขานี่มันนิดหน่อยมันจังไรจังไรมันหาหลายครับ
แรกก็เหรอ
เออครับพี่นังครับ
ถามไป
อ้าวพอได้ทำก็ทำนะครับ มีกาแดดอีกตัวไหนได้บ่วะ
เจออีกหนึ่งผลงานแล้วผม
เจออีกแล้วครับหนึ่งตัว ผ่านไหมพี่แจ๊ค ไหนอยู่ไหน
อ๋อพี่พ่วง
ไหน อ๋อผมเจอเหมือนกันแล้วนะครับ
ไอ้ไอ้สูฝีมือยักอันเนี้ย
ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แจ๊คจับบ่วงเดี๋ยวผมจะทำบ่วงให้
เนี่ยนะ เนี่ยทำยังไง
เอาสูบเข้าไปนะ
มันเป็นแบบรุ่นใดวะ
เอาหมอง
โอเคเลยตะกี้
นะครับ โอ้พอแล้วครับต้นนี้ครับต้นนี้ครับเดี๋ยวผมดักข้างนี้ให้เดี๋ยวครับ
ไปแล้วบ่
นี่ครับนี่ครับ อยู่ต้นนี้นะครับ
ไปไปอ่ะ
เห็นไหมครับบ่บ่ครับนี่นี่นี่ครับ โอ้ยงามครับงามครับใส่งามครับ
ดูไว้นะ
ใส่งามครับใส่งามครับ ตกครับเอ้ยมานมานมานตัวที่สองแรกมานครับ เออครับ ผ่านผ่าน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ระวังกัดมือนะครับ ห่วย ว่ามันตายเลยบอกครับโอ้ยหางกุดหางกุด
อ๋อปวด
หางกุดก็จะหามไม่เฟินเลย
ทำมาเฟืดอย่างเดียว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยดิมึงยังงูหัวขึ้นมาดิวะ ไม่หาย
โอ้ยพี่แตกนี่ก็จับเอาเลย
อ๋อกูก็อยากมันสวบเนาะ
มันไม่สวบหรอก
มันสวบมากัดเก็บอยู่นะ
นี่ครับพ่อยี่จอยครับ
ได้เยอะไหมครับ
อยากกินปลากระป๋อง
อยากยังก็
อยากกินก้อยกระป๋อง
หาเอา
ไปครับบ้านนี้
ไปฮะ
ตัวที่สองมาเลยนะครับมาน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 
มาเนาะ ประมาณกูไม่ใส่
เออ พี่แตกนี่กับฝีมือบดละ อืมกันละ
ไอ้
กันไล่นะครับ
ไอ้ไอ้นี่แหละเทพแตกตะกี้ก็ได้
เมื่อ
ไอ้
ฮัดดีเลยนะครับ
ไอ้ว่าสิปล่อยมันออกคนเนี้ย มันขึ้นมาตัว
บ่ขึ้นเลย ไปหลุดลงไปแล้วครับ ซุ้มมันก็เฮ็ดงานอยู่น้ำไปเข่งเหมือนบ่ครับ
นี่ไหน
ซุ้มพี่หนึ่งนะครับ
ไอ้บ่รู้ดิ
ผมเห็นอยู่ด้วยครับตอนมันอยู่หัน ตอนไปทางไปโน้นเข่งนะครับ
ไป
ไปครับเรียบร้อย
เรียบร้อยไปอือ นะเดี๋ยวบุญละโตครับมาสู้ฝีมือใส่กันเลยมันเนี่ย
มา
ไปครับพี่น้องเดินทางต่อหาหา
นี่ครับพออีกแล้วครับตัวหนึ่ง
จับเอาเลยบ่
นี่ครับที่ใส่สูตรนะครับ มาใกล้ๆกัน ไว้ไปจ่อย
มึงดึงงามันมาแป๊บเดียว มึงดึงให้ยังวะ
ว่าจะคุบเอาเลยไหมไอ้
ว่ามันดึงงามันเนี่ยมันก็ไป
ต้นไม้หลายๆมันคือบอกครับโอ้เห็นแล้วครับตัวหนึ่งครับโอ้นะครับอีกตัวหนึ่งครับสองตัวนะครับสองตัวครับเอาตัวนี้กันครับเอาตัวนี้กันครับ เอาตัวนี้กันครับเอาที่กล้องกันครับ
ครับผมเดี๋ยวผมถือให้ครับไอไอครับ
พออีกตัวหนึ่งสองตัวนะครับพอนี่
อืมสองตัว
นี่แปลว่า มันเอาข้างเดียวจบเลยนี่ครับ
หมานเฉย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาตรงผมเอาตัวเดียวเอง ก็แบบนี้
ใช่
มันทำดี
มึงเห็นนะกูไม่ได้เห็นอยู่ มึงเห็นนะกูไม่ได้เห็นอยู่ เฮ้ย
มาเป็นยังครับต้นสีเขียวนั่นดอกที่นอกก็ได้ครับ
มันเวียนวะ
สีนั้นมันเป็นต้นน้ำครับ นะครับ เดี๋ยวครับผมให้ต้องใจเย็นๆนะครับป้องกับปอม ไม่ได้ใจห่อนครับ ใจห่อนไม่ร้านเลยครับจังไงกับบ่ได้ใจห่อน อะไรกันครับเอาบ่ได้
ข้าแต่งาไหม นี่นี่นี่เบิ้งให้อยู่เบิ้งให้อยู่ ปัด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 พุ่น
ยังครับ เจ็บ
พุ่นขึ้นพุ่นแล้วไปไปลองแต่พุ่นก่อนมันบ่เสียไปใส่ดอกตัวนี้ขึ้นงานนั่นนะเห็นไหม
ลงใหม่นะครับ
อืม
นี่ตัวนี้จะเสียบ่ครับ ตัวนี้เสียไหมครับ
เสีย
จับตาสองมือ เสียบ่ได้จักตัว
บ่ได้จักตัวอ่าจับปลาสองมือ
ไม่ครับเอาไว้อยู่เลยครับ มาทั้งทีต้องให้ได้นะครับ
อืมไอ้ปีนเอง
ไม่ได้ที่ คือมันคือง่ายเลยครับคือหน้านี่
นี่นี่จะมาเบิ่งชื่อนี่จะมาเบิ่งชื่อนี่
เอ๊ะ
เห็นไหมอยู่งานเนี่ยงานเห็นแตะหัวเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นปะ
อ๋องานนี่บ่ครับ
เออมานั่นละ ปีนขึ้นไปอีกแล้วมันโดดไปแล้วแอบมันโดดแล้วโดดขึ้นไปแล้วโดดขึ้นไปอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเลย
ขึ้นไปอีกแล้วเห็นปะกำลังไต่
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอองานนั่นละ
เป็นงานกัน
อืมบ่ได้บ่ยอมไอ้ว่า
ไม่เห็นผิดคนเลยได้หมอ
มาเล่นผิดคนนะเด้หมอ เอาบ่วงมาให้ไอ้ก้อนก็ได้แต่ไอ้อันอันยื่นไปให้ เห็นบ่ล่ะ จบแล้ว บ่เห็น
หักบุกลงเลยครับ
จบแล้ว บ่เห็น
ครับเดี๋ยวนี้เป่าไปเลย เห็นว่าเดี๋ยวมันมันมาแล้ว ได้แล้ว
นะเห็นแล้ววะ
นอนกันอยู่
จะ จัดไป โอ้สบายข้างนอกมึงเนาะนอนเลย หามึงอยู่ สุดท้ายก็บ่ได้
ไปต่อ
ตั้งโดนตั้งนาน
มันจะบ่ผ่านได้บัด
เฮ็ดบ่วงดีๆ
ผิดแล้ว
เฮ็ดบ่วงดีๆ ห้ามพลาด
สาธุเดี๋ยวเดี๋ยว ทางสัมมาสัมพุทธเจ้า
ห้ามพลาด เรียบร้อยตามเคยก็ว่าจังหวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยไอ้ ตาย
พี่ก็อะไร
คือเก่าหลายเนาะ ว่าแล้วท้อใจ ว่าท้อต่อไป
บ่ท้อ
ต่อบ่ได้
มาไกล
เพราะใจเขาบอกว่าห้ามท้อ นะครับต่อไปโอ้กูมัวหรอกนะ สวย กว่าจะได้
อืม
ตัวใหญ่เยอะตัวเนี้ย ใหญ่อยู่เนาะใหญ่อยู่
ผ่าน บ่มีผ่านเลยตัวบ่มีผ่าน
มีผ่านแล้วมันมาแคะ เอามาลองแคะก็ยังตกผ่านๆได้แต่ว่าจะจอดรถกันแล่นเลย
ผ่าน
ใหญ่โยใหญ่โย เอาใส่ นี่ครับผม
เออนะ
หืม
เดี๋ยวชื่อให้ ไหวบ่ครับไหวบ่
ว่าจะเดี๋ยวหลายตัวของเขานะ
อืม แม่เอ้ยไอ้เอ้ย กาเลยครับกาเลยกาเลย กาเลยครับพี่ต้องกาเลยกาเลย อู้สั่นนะเด้บาดที่นี่
เฮ้ย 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 พี่พี่พี่ไอ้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 พี่ละไอ้ ไอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ถึงลังสติ๊กแล้วรุ่นเนี่ย พี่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  ปัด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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ไว้จัดอ่ะ พูดพูด เห็นปะ
ไงวะ
ก็ได้อยู่ สองนิ้ว เกือบสาม
แม่งบ่ ตูด
แหละเอ็นเอ็นเห็นตะคองหัน
สไลด์เด้
อืมแต่ว่าก็ต้องใส่หนังสติ๊ก
สีเขาคว้าเด้หัน
เอามาต้องใส่หนังสติ๊กวะ ความกล้าเนี่ย
ได้กระป๋อมอีกตัวหนึงครับอยู่ต้นนี้ครับลืมทายครับนี่ครับ
นั่นบ่
นี่ ลืมทายครับว่างั้นนี่โทษทีครับ
ถึงบ้านมันที่เรียบร้อย
ได้เท่าไหร่
หืม
ได้หลายบ่
อายุ พอดี บ้าจะไปขายป่ะ
แม่นตัว
อืมให้บ้าไอไปขายทำไมครับ วันนี้ยังไม่ทำกินให้บ้าไอไปขาย ก้อยครับ มือแรงนะครับ คุณสิบไทยครับ มันบ่ที่ท่านนี่แหละครับ
แม่น
จบนะครับ ep สองครับในการหากระป๋อมนะครับ บันนี้ไปสองเสือเพราะเสืออื่นเขาจะบ่ว่าง สองเสือนี่หากระป๋อมครับ ฝากติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ว่าสิเป็นคลิปยังนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งนะครับเบอร์แดดแล้วตอนนี้ครับเบอร์แดดเบอร์แดดมากๆเลยครับ
ครับ
บ๊ายบาย